สวัสดีครับผม ouandius เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ mod ที่แนะนำไป วันนี้ผมจะมาแนะนำ mod เป็นพาหนะสายปั่นๆเดี๋ยวใครมาวะ เดี๋ยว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 โอเคจัดการเรียบร้อย ก็คือใน mod นี้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เออไปดูกันดีกว่านะ อะไรกันนักกันหนาวะไอ้พวกนี้ ไปแล้วสำหรับ part นี้เรามาดูยานพาหนะสายปั่นกันบ้างดีกว่า ใน mod นี้ชื่อว่า Server Side Vehicle นะครับผมไปดูรูปกัน ก็จะมีนี่เป็นฉลาม <laughs> แล้วก็ดูแต่งมอเตอร์ไซค์อย่างเท่ มี gyro ด้วย อันนี้เป็น gyro สาม seater สามที่นั่งเหรอ อ๋อ ตรงนี้นี่ไง <laughs> อันนี้ฉลาม มันเป็นรถหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์รถนะ แล้วก็อันนี้รถ ทำไมมันถึงลอยได้ล่ะ มีรถสองแบบ แล้วก็อันนี้มอเตอร์ไซค์ทำไมถึงเป็นรูปแบบนี้ อันนี้เป็นเหมือน mini bike เนาะ รูปมีประมาณนี้ ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า รายละเอียดเขาบอกว่า Server Side Vehicle เนี่ย เป็น mod ที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของยานพาหนะที่มีอยู่ พร้อมกับสิ่งที่รวมเข้ามาใหม่บางส่วน mod นี้อ้างอิงจาก Snufkin Vehicle ดั้งเดิม ซึ่งได้รับการขยายและแก้ไขเพิ่มเติมโดย Oakraven และ arramus การอัปเดตล่าสุดนี้มีตัวเลือกพร้อมการปรับปรุงประสิทธิภาพที่เป็นประโยชน์ ประมาณว่าปรับปรุงประสิทธิภาพด้วย ส่วนข้างล่างนี้ก็เนื้อหาเหมือนข้างบนแต่เพิ่มมาตรงที่เขาบอกว่า mod นี้ตามชื่อคือเป็น mod เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ ก็คือลงเฉพาะคนที่เป็น host หรือเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น คนที่เข้าไปเล่นด้วยไม่ไม่จำเป็นต้องลง คุณสมบัติคุณสมบัติได้แก่ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นสูงกว่าเดิมประมาณนั้น แล้วก็คุณสมบัติในการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสำหรับยานพาหนะภาคพื้นดิน อ๋อ มีรถ spider bike ที่จะกระแทกและทำให้ซอมบี้ที่เข้ามาชนล้มลงหรือ stun ความสามารถในการเดินทางใต้น้ำด้วยความเร็วที่กำหนด เมื่อดี เอ่อ gyrocopter สามที่นั่งนะอันนี้ แล้วก็ เอ้า อ๋อ ไอ้นี่มันเป็นเรือเหาะนะ เรือเหาะฉลาม แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็ปลดล็อกได้ แต่ต้องใช้ยานพาหนะที่มีอยู่จึงจะประดิษฐ์ได้ คืออะไรวะ โอเค ตรงนี้เป็นลิงก์เพื่อไป donate ประมาณนี้ ไหนไปดาวน์โหลดเลย ไอ้ตัวต่อมาเนี่ย มันไม่ใช่ยานพาหนะแหละ แต่เป็น เป็น mod ในการเสริมเติมแต่งของรถนะครับผม ที่เพิ่มเข้ามานะ ไปดูรูป อ่า อัน อันนี้เป็นรูปหน้าปกเนาะ ก็มีพวกแต่งเครื่องยนต์แต่งอะไรแบบนี้มั้ง เดี๋ยวต้องไปดู โอเค ประมาณนี้ รูปนะ ดูรายละเอียด เขาบอกว่าเบื่อกับ mod ยานพาหนะที่น่าเบื่อและไร้ประสิทธิภาพในเกมของคุณหรือยัง mod นี้มี mod มากมายสำหรับยานยนต์ มอเตอร์ไซค์ มีทั้งเครื่องยนต์เล็กเครื่องยนต์ใหญ่ สัมผัสพลังของเครื่องยนต์ที่ปรับแต่งมาอย่างดี ประมาณนั้น โอเคข้างล่าง เอ่อ สิ่งที่ฉันวางแผนจะเพิ่มเข้ามานะ มีแตรต่างๆ mod เพิ่มเติมอีกมากมายอย่าง roll cage เหรอ หัวฉีด พื้นที่เก็บของ ขนาดถังน้ำมัน เกราะ อื่นๆอีกมากมาย อันนี้เขาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะ คุณสมบัติฟีเจอร์ ก็เป็นไอคอนที่กำหนดเอง มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่สามารถใช้ใน mini bike ไจโรคอปเตอร์ อะไรประมาณนี้ มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ยังสามารถใช้ในสว่าน เลื่อยโซ่ เพื่อเพิ่มความเสียหายของบล็อก แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ เพิ่มรอบต่อนาทีด้วย ข้อสี่ มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก ประมาณนี้ สี่คูณสี่ อะนะ โอเค ใช้ได้กับอะไรบ้าง โอ้ ก็เป็น mod รถที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเลยเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเห็น บาบัส เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง ข้างล่าง โอ้โห ข้างล่างมันเขียนว่า เอ่อ ต้องการความช่วยเหลือเพราะสมองของคุณไม่มีรอยหยักเหมือนฉันใช่ไหม ลองตรวจสอบสิ่งนี้ดูหากมีปัญหาใดๆนะครับผม ก็คือ หนึ่ง บอร์ดเหรอ บอร์ดของคุณก็เกิดขึ้นกับฉันเช่นกัน ไม่มีวิธีแก้ไขปัจจุบันสำหรับสิ่งนั้น จะตรวจสอบเพิ่มเติม คืออะไรวะตรงเนี้ย บอร์ดอะไรไม่รู้ อันล่างเขียนว่าคุณจะได้รับบันทึกข้อผิดพลาด ก็คือคุณจะได้รับข้อความ Error อะ สีเหลืองเมื่อโหลด mod ซึ่งอาจจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เป็นเรื่องปกติ โอเค เป็นเรื่องปกติ นี่คือวิธีที่ฉัน patch mod อื่น เพื่อใช้สิ่งที่แนบมาของ mod กับรถของพวกเขา หากคุณไม่ได้ติดตั้ง mod เหล่านั้นจะปรากฏ อ๋อ ก็คือมันเหมือนกับมีข้อความบางข้อความที่เขาจะทำให้เข้ากับ mod รถต่างๆนะ ถ้าเราไม่ได้ลง mod รถตามที่เขาระบุแบบเนี้ย มันก็จะเตือนสีเหลือง ซึ่งไม่เป็นปัญหาอะไร มันแค่ปรากฏเตือนเฉยๆ อันนี้ก็ mod อื่นของเขานะ อ๋อ อันนี้คำขอบคุณพิเศษมาจากพวกนี้ อันนี้เขียนว่าถ้าคุณใช้การดัดแปลงยานพาหนะให้ใส่ไว้ที่ด้านบนของลำดับการโหลดเหรอ การดัดแปลงของฉันจะโหลดหลังจากนั้น ประมาณว่าอันนี้เดี๋ยวเกี่ยวกับการไปแก้ไข mod ละมั้งเนาะ ข้างล่างก็ อ๋อ รายชื่อ mod ต่างๆ โอ้ เยอะอะเนี่ย โอเค อันนี้ถ้าอยาก donate ก็ donate ตรงนี้ นี่ก็เป็นพวกรายการอัปเดต ก็ประมาณนี้ ใช้กับ Server Side Vehicle ได้ โอเค ไปโหลดเลยแล้วกัน มี สาม โฟลเดอร์ ก็คือสำหรับ Alpha ยี่สิบเอ็ด Alpha ยี่สิบ สำหรับเราเอา หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ โอเค ดาวน์โหลด เอามาดาวน์โหลดเรียบร้อย มันจะมี สอง ไฟล์ ชื่อว่า Harry Vehicle Mod กับ Server Side Vehicle เอาเป็น Server Side ก่อนเนาะ เพราะมันเป็น mod รถเนาะ เปิดขึ้นมาเช็คดู มีโอเค Mod Info แล้วก็ลากไปใส่เลย อ่า ผมจะลงกับ Cat ยู ไอ นะครับผม ตัวต่อไปเป็น Harry Vehicle Mod ก็เปิดเข้าไปดู โอเค ลากไปใส่ ดูจากรายละเอียดเนี่ยมันเข้ากันได้อยู่แล้วเนาะ ไปรันเลย อย่าลืมปิด เอ ซี นะครับผม เอาล่ะ ผมจะเริ่มเกมใหม่เลยแล้วกัน เอาเป็นแผนที่เล็กสุด แล้วก็เปิด Creative Mode โอเค โอเค เข้ามาแล้ว คราวนี้ผมก็ต้องเช็คนะ ก็คือเอาโต๊ะ craft ขึ้นมาก่อน อ่ะ โต๊ะ craft เช็คว่า craft ได้หรือเปล่า นี่ไงนะ คือหน้าตาเหมือนกันนะ สังเกตตรงชื่อแล้วกัน เวลาสร้างนะ เออ แล้วก็ mod ใช่ไหม นี่ไง โอ้โห เพิ่มขึ้นมาอีกอื้อเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค แล้วก็ต้องเช็คด้วยเนาะว่ามันไอ้ที่เขาบอกเหลืองๆนี่ไง อันนี้นะ ไม่เป็นไร ถ้ามันขึ้นก็ไม่เป็นไร เป็นเหมือนกับเป็นบรรทัดที่เขาเพิ่มมาเผื่อไว้ เผื่อเราไปลงกับ mod ตัวอื่นประมาณนี้ โอเค อันนี้มาเรียกรถ นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ตัวแรก ตัวที่สอง โอ้ ตัวที่สาม บาซูก้าด้วย อันนี้ที่เขาบอกว่าไอ้ spider นะใช่ไหมที่แบบชนซอมบี้แล้วซอมบี้มันจะ stun อันเนี้ย อันนี้เป็นรถ อ่ะ มันลอยยังไงอ่ะ อ๋อที่มันกระโดดมั้ง อันนี้เป็นไจโรคอปเตอร์สามที่นั่ง ทำไมมันสตาร์ทเครื่องอยู่ล่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ฉลาม น่าจะเป็นสัญลักษณ์รถนะ แต่เขาบอกว่าเป็นไจโร ก็เป็นเรือเหาะนะ เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันไว้ โอเค อันนี้สนใจอันนี้เอานี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่าขับเป็นเงี้ย <laughs> แล้ววิ่งไงวะ อ๋อ มัน มันบินขึ้นเองเลยนะ <laughs> แล้วเสียง เสียงเบามาก กด C ลงนะ กด C ลง เหมือนขับเหมือนไจโร ไง ชาร์กนาโด เรือเหาะฉลาม ลงจอด ไม่มีซาวอะไรเลย โอเค มันลอยอยู่งั้นล่ะ อ๋อ มันจะค่อยๆลดระดับลงมาเองนะ ดูดิ ไอ้ไจโรสามที่นั่งผมคงจะลองให้ดูไม่ได้ เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวนะ ก็คือถ้าเรานั่งเราก็นั่งปกติ แต่ถ้ามีคนที่สามก็จะอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นรถ Hell Spiky มันต่างยังไงอะ บรรจุได้แปดสิบเอ็ด ก็คือกระโดดได้ใช่ไหม แล้วรถธรรมดามันกระโดดไม่ได้เหรอ ผมลองเรียกรถธรรมดาดูนะ ของตัวเกมนะ มันกระโดดไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง ผมกด C นะ กระโดดไม่ได้ เขาเพิ่มสำหรับรถใหญ่เนี่ย เพิ่มกด C ให้กระโดดได้ เนี่ย เนี่ย <laughs> ปกติมันจะกระโดดได้พวกจักรยานอะไรเงี้ย อันนี้ล่ะ Hellhound เออ เนี่ย กระโดดได้ แล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะ เออ เออ เดี๋ยวผมลอง ต้องชนซอมบี้ใช่ไหม มันบอกว่าจะสตันนี่ อ่ะ เรียกมาแล้ว ชนเหรอ อ๋อ ล้ม เออ เนี่ยล้มแล้ว อ๋อ นี่ไง ล้มแล้ว stun อ่ะ ทดลองเรียบร้อย <chuckles> มาดูมอเตอร์ไซค์กันบ้าง มอเตอร์ไซค์น่าจะเหมือนกันหมดนะ มี Hell Dog Hellfire แล้วก็ Hellbeat Hell อันนี้น่าจะเป็น Hellfire นะ ทำไม Hell Dog <chuckles> ไหน มันซอมบี้แล้วเป็นไง ตายครับ <chuckles> ตัวนี้มันเลือดน้อยอยู่แล้วอะ เอาใหม่เอาใหม่ Biker ด้วย ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ตายว่ะ ไม่เหมือน Apocalypse อะ Mod Apocalypse อะ ไอรถโฟล์คลิฟต์อะชนตายเลย โอ๊ยโดนตบ คือที่เห็นเป็นบาซูก้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่ายิงได้นะ แค่ตกแต่งเฉยๆ ลองคันอื่นดิ เฮ้ย คันนี้ก็ล้มว่ะ พวกมอเตอร์ไซค์ชนแล้วล้ม แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นคันนี้น่าจะล้มนานกว่า อ่ะ นี่ล่ะ นี่มันรถของตัวเกมนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สไปกี้ โอ้โห น่าจะแรงแหละไอ้พวกเนี้ย พวกสี่คูณสี่อ่ะ ดูหน้ารถมีอย่างนี้ด้วย ก็น่าจะเพิ่ม damage ละมั้ง เฮ้ย มีศพอยู่ด้วยนี่หว่า มีศพ มีซากศพคาอยู่ด้วย อันนี้คือรีวิว Server Side Vehicle นะครับผม ต่อไปเป็น mod รถเนาะ mod รถ mod ที่เพิ่มเข้ามา น่าจะไล่ตั้งแต่นี่ไป เดี๋ยวนะ อันนี้มันของเก่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยของใหม่ รีวิวยังไงให้หมดเนี่ย โอ้หนักเลย อ่ะ เราดูทีละอันนะ อันแรกเป็น Gearing Install จะบอกด้วยนะว่า install ในอะไรได้บ้าง ก็มี Truck Jeep Vehicle ขนาดใหญ่ ลดการใช้น้ำมันนะ อันนี้ลดการใช้เชื้อเพลิง เพิ่ม speed ผมไม่อ่านข้างบนนี้แล้วกันนะ เหมือนกับเป็นคำอธิบายประมาณนี้ เอ่อ status หลักจะอยู่ตรงนี้ข้างล่าง อันนี้เพิ่ม speed ใส่ในจักรยาน อันนี้ก็เหมือนอันแรกเลย ก็เป็นตัวเลขตรงนี้ เป็นเซตที่ขนาดต่างกันประมาณนั้น status ก็จะต่างกัน โอเค ต่อไปเป็น เป็น mod เกียร์ ก็คือใส่ในพวกรถสี่ล้อ ยานพาหนะขนาดใหญ่ ลดการใช้น้ำมันกับเพิ่ม speed ดีกว่าอันนี้อีก ดีกว่าชุดเกียร์อีก อันนี้เป็นชุด speed transmission มันจะดีกว่า gear ring นะ อันนี้ขนาด หก เกียร์ อ๋อ อันนี้เป็น Tooth Motorcycle นะ ใส่มอเตอร์ไซค์ ลดการใช้น้ำมันเพิ่ม speed นะ ชุดพวกนี้ อันนี้น่าจะเป็น เจ็ด เกียร์ของ ของจักรยานแหละเนี่ย ดูก็รู้เพิ่ม speed นะครับผม อันนี้ก็ของมอเตอร์ไซค์ นี่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ใช้น้ำมันเป็นแก๊สโซลีน เดี๋ยวนะ มีน้ำมันต่างกันด้วยเหรอ ถ้าดูก็แก๊สโซลีนหมดนะ ที่เป็นเครื่องยนต์นะ มันก็จะต่างกันที่การใช้น้ำมันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วกี่เปอร์เซ็นต์ <coughs> มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ไปดูกันเอา ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น Hooker Header เป็นท่อไอเสีย ชุดท่อไอเสีย ก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่ status ส่วนใหญ่ก็คือลดการใช้น้ำมัน หรือเพิ่มการใช้น้ำมัน แล้วก็เพิ่ม speed อันนี้เพิ่มการใช้น้ำมันนะ แต่เพิ่ม speed ด้วย มี Large Engine High Compression Piston ชื่อโคตรยาว อันนี้ไฟหน้า เพิ่มน่าจะเพิ่มขนาดหรือเพิ่มความเข้มของแสงนะ อันนี้เป็นเพิ่ม speed ของจักรยานเป็นตะเกียบ นี่อะไรอะเกียร์ อันนี้ก็เป็นเกียร์ของมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็น เอ็ม เอส ดี Digital เพิ่ม speed เหมือนกัน นี่ก็เพิ่ม speed นี่อะไรวะ All Engine Operate Vehicle and Tool เป็น Spark Plug ใส่ได้ทุกคันมั้ง อันนี้ใส่ในจักรยาน Premium Bicycle Ball อ๋อ เป็นลูกปืน อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ นี่ก็เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์ อันนี้ชุดลูกสูบของไจโรคอปเตอร์ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย High Performance อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นชุดเกียร์ของพวก mini bike gyrocopter เนาะ วี แปด Engine High Performance ใส่ได้ทุกเครื่องยนต์เลย อันนี้เป็นเบาะของตัวเกมนี่หว่า <laughs> อันนี้เป็นตัวช่วยลด ช่วยลดการใช้น้ำมันนะ อันนี้ก็เป็นไฟหน้า ไฟหน้าออฟโรดนะ Headlight Mod อันนี้เป็น fuel tank เพิ่มขนาดถังน้ำมัน Supercharger ในแบบของเขานะ คือปกติของตัวเกมจะมี Supercharger อยู่แล้ว อันนี้ก็เพิ่มเข้าไป เราจะลองสักเครื่องหนึ่งไหม ลองมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์ ก็จะมีอะไรบ้างอะ ทำไมใส่ไม่ได้ เครื่องยนต์ใส่ไม่ได้ อ๋อ ใส่ได้แค่นี้ เฮ้ย <laughs> ทำไมใส่ โอ้โห เร็วเลยอะ เร็วมาก เฮ้ย แล้วทำไมมอด เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันใส่ของมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเกม เดี๋ยวลองไปรถของอันนี้ดิ เนี่ย ใส่ได้แค่สี่อันเนี้ย เออ ทำไมพวกนี้ใส่ไม่ได้อะ อ่ะ ผมจะลองเรียกของตัวเกมมานะ เข้ากันได้ แต่ว่าเข้ากันได้แต่ไม่ได้ใส่ได้นะ <laughs> ใส่ได้เป็นบางอย่าง อันนี้รถ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ไจโร โอเค ดูที่รถใหญ่ เนี่ย ใส่ได้หมดเลย ก็อ่ะเลือกใส่ เลือกอันไหนก็ได้ ไฟหน้า โอ้ อ๋อ ไฟหน้าโคตรสว่าง ประมาณนี้แหละมั้ง ดู เอ่อ จักรยานนะ ใส่ชุดเกียร์ได้นี่ ตะเกียบ ไฟหน้า ลูกปืน ก็ดีนะ เนี่ย ปกติจักรยานกระโดดได้ไหม มันก็ไม่ได้เร็วมากนี่ มันก็ดีกว่า mod แบบเพิ่มความเร็วขึ้นมาเฉยๆ โดยที่ไม่มีเหตุผลแล้วมั้ง <laughs> ก็ถ้าเป็นไจโร ก็จะใส่พวกนี้ได้ เป็นประหยัดน้ำมันไม่ใส่แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่เหมือนอะไรเปลี่ยนไป อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันชุดอะไร เดี๋ยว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  Fuel Saver นะ <laughs> เราไปใส่แล้ววะ มันขึ้นเป็นเกาะหน้าวะ ไม่แต่ก็เท่ดีนะ แล้วก็ลงจอด โอเค หลังจากที่มีเหตุการณ์ว่ามันใช้ mod รถไอ้ Server Side ไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยไปตามหา มันมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Harry Vehicle Mods Compatibility มันใช้ได้กับ mod รถ สี่ ตัวนี้ ก็คือมี บี ดับ Vehicle Madness นะครับผม ไอ ดี ซี Nomad แล้วก็ Script Apocalypse ประมาณนี้ เออ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ไปด้วย ไปลองใส่ดู อ่า คราวนี้ ไอตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เนาะ ตัวนี้ชื่อว่า Harry Vehicle Mod Compatibility อ่ะ โอเค เหมือนจะลากใส่เข้าไปเลยเนาะ อ่ะ ผมใส่ไปเลยนะ เพราะว่ามีตัวเก่ากับตัวใหม่นี่นะ แล้วก็เพื่อพิสูจน์ว่ามันเข้ากับไอตัว mod ที่เขาระบุได้ไหม ผมก็เลยเอาตัว Script Apocalyptic มานะครับผม เพื่อพิสูจน์ว่ามันเข้ากันได้จริงๆ จะลองลงไปด้วย อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ Vehicle Mod ตัวเก่ากับตัวใหม่ แล้วก็มี Script Apocalyptic Vehicle แล้วก็ Server Side Vehicle โอเค ไปรัน อ่า เมื่อกลับมาเซฟเดิม ผมก็จะกด เอฟ หนึ่ง ดู นี่นะ โอ้โห คราวนี้เป็นปื้ดเลย โคตรเยอะ อันนี้เขาก็บอกว่านั่นแหละ มันไม่มีปัญหานะ ไหน ดูที่ตัวรถ มีของ Madness ไหม เนี่ย มีนะ อ่ะ เข้ากันได้ โอเค เข้ากันได้ไม่ Error แต่คราวนี้มันจะใส่ mod ได้ไหม ผมจะเรียกรถออกมา พยาบาลมาอีกแล้ว อ่ะ วางหมดแล้ว <chuckles> ตายเลยอ่ะ โคตรแรง โอเค คราวนี้ผมจะดูว่ามันใส่ mod ได้ไหม ใส่ Supercharger ได้วะ เร็วขึ้นอีกเหรอ ก็คือชนตายอยู่ดี อันนี้ ไปดูพวก เอ่อ รถพวกนี้อะ ก็ใส่ไม่ได้ มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ หรือว่านี่รูป Supercharger ธรรมดา แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์วะ <chuckles> มันเปลี่ยนแค่รูปหรือเปล่า เป็นโลโก้อะ จากของเก่าอะ คิดว่านะ อ่ะ อันนี้ไปดูของ mod นี่ไง อันนี้เป็นของเก่าที่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนรูปลักษณ์ เป็นของเก่าของตัวเกมที่เปลี่ยนรูปลักษณ์เฉยๆ ไม่ใช่ของใหม่นะ อะไรพวกนี้ ซึ่งตัวของใหม่เนี่ยใช้ได้กับรถของตัวเกมเท่านั้น โอเค ก็ประมาณนี้นะ ผมก็ทดลองให้แล้วว่า สรุปว่าตัว mod ของอุปกรณ์เสริมแต่งเนี่ยใช้ได้กับของตัวเกมเท่านั้น แต่พวกรถ mod เนี่ยใช้ไม่ได้ แค่มันเข้ากันได้ก็คือไม่ error ประมาณนี้ครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับ mod <chuckles> สำหรับรถปั่นๆกับ mod ปั่นๆก็ไปลองใช้กันดูนะครับผม สำหรับ part นี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ part หน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตาม สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับผม